เฮ้ยว่าคำมาเครื่องมาสมัครคน ก็รำวงแม่บ้าน รำวงแม่บ้านหรือว่าสมัครยอบเรากันที่มาละก่อน ไม่ไปไหนเร็วโอ้ดูยืนอยู่ข้างบุตรดอบดู มาน้องมามาเกิน เออใน ออกมาเกินเกินรำวงแม่บ้านเออเอาเกิน เพลงเหยียดแม่มไรโจ้กำดังแก่ตายโอ้ เชงเลงเชงเลง แช่เชงเลงไม่รู้ใครเป็นหลักเทเชงเลงเชงเลง ขอบคุณมากน้องก็แกเต้นในญาติสุดยอดเลย ว่าสมัครอยู่กับปีกัน ไอ้พอดีไปสมัครรำวงกับแม่บ้านก็ไม่โกงเลยนางหวงนอนแล้วว้าย ชื่ออะไรนี่อ๋อชื่อปุ๊นามสกุลทะลิ อ๋อปุ๊ตะลิปีตะลุ เออรับไว้น้องก็เพราะว่าน้องเต้นร้อยพี่ชอบ เอออยู่ช่วยเสียดายตัวเต่าเต็ดตัวเต่าเต็ดเลยแต่เป็ดเต่าเผื่อนเลย เฮีย พี่ชื่ออะไรชื่อนู่นุย อ๋อนี่พี่นู่นุยผู้จัดการวงกับผู้จัดการ คนละนั้นเด็กเลยอ๋อนี่เด็กเบกลำโพง เด็กหลังขี้ผู้จัดการมาหยัดแม่ เจอเลยใจเพื่อน เจอไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำไอ้พี่ลุม เออด้วยพี่ลุมใกล้รวมนั่งอยู่ด้วยกัน อยู่น่ากลัวจังคนลังกัดไหมไม่กัดหนูเลียอย่างเดียวครับ ถ้าบูบาดกูตบปลีดปลีดไปนั่นน้องสมัครอยู่สักคนนะได้ พี่จ้ามีผัวแล้วยัง <laughs> ไม่ว่าอีตาว่ามีเมียแล้วไหม เออจ้ามพี่เตียน ไม่รู้ยิ่งใจนะวัวปูวัวเมียปัดปือว่าว่าโกนโกนกดเชงเลงเชงเลง อย่างสีบันทองถอน พี่นุ้ยกากามีเมียแล้วยังโลโลปนี้ยังอยู่แก่ยิ่งพลอยลอยนวลอยู่ ผมชกลุยกูเตียน เพลงร้องได้ไหมร้องได้กะ ชอบเหนียวน้อยตักเต้นชลดา ในหลอกเลที่ ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้น้องกลัว อย่าลากโลเลย ก็พี่เหมือนวัวน้องกลัวคนเขาจะว่า นอนให้อยู่วัวแยงน้องคงคิดหนักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้หรอกนะ ก็อายผู้คนนินทามีผัวเหมือนวัวกลุ้มใจ มันด่ากูไม่ได้เต็ง พวกตุ่มเลวนี้ ไม่ใช่ก็ตามเลยนี่ รูปหล่อมาดแมนใครเล่นผัวน้องคนเก่าเลิกกันเพราะเมาอยากหาอยากเอาผัวใหม่ พออยากมีผัวพบผัวยิ้มไหมโถเราจะรักกันได้ยังไงสายตาพี่ก็มากเกินไปน้องยังติดใจผัวคนไข้เลน คนละที่ไม่ใช่แฟนใครไม่แลนก็แฉงแทนได้ เอาแล้วแล่เอาแล้วแล่ อาจก็รู้ชงก็เข้าใจ เออชอบสุดยอดเลย เกิดวันไรเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยกูคนวันนัดพี่เกิดวันนัดหัวเช้าคนเกิดวันนัดหัวเช้าโตยิงหัวคำเป็นเนี่ย สวยมากเลยดื้อแดงเปรียบ เดี๋ยวใต้ดื้อเนี่ยสุดยอดเลย ใส่เมื่อตู้เย็นนั้นมีช่องใส่ไข่กัน เย็นว่าตู้เย็นเหลาดูโยเปลือขนาดก็ปีไม่แก่ตีแกล้งแป๊กแล้ว ลองแช่เล่ที่แกล้งนัดหน่อย น่าเกลียดมึง น่าเกลียดไรเดี๋ยวไม่ได้ ในวัด ไอ้เอาตาว่าก็ว่า น่าเกลียด ในวัด อืม เออเดี๋ยวก็พบกันตอนนั่งเหลือกับไปนั่นนะ เออข้อเบอร์ตู้ไว้กันเดี๋ยวก็ตู้เก้า เออสามห้าเจ็ดสามแปดสามสองส่งโต๊ะกันเลยจ้า ปืนเป็นเวอ เอาก็ปีจ้า เบอร์ไรเก้าแปดหกหกเจ็ดสี่สาม โอ้รุ่นเลยรุ่นตั้งเครื่องเลือดเตะปลอกแล้วไปนะขา ไอ้เสียงเงินป้านเนอะแต่ว่ากลิ่นต้องปรับปรุงไหม ส่งเสียลูกได้ดีมีท่านะมันอยู่กับเมียบายแต่ชาตินี้ไม่ไปดอก ใกล้มดตีหลายตีนาปายังลูกมีความสำเร็จอันรุ่งรุ่งพอคนเดียวมันเลี้ยงไม่ได้ ปล่อยเวทนาซาเซต เรามาได้เมียคนหนึ่งว่าว่างอีกวักพี่ควักใกล้ได้ไก่พี่นี่มันรบแต่ชาติทุกวัน เพราะไอ้นู่นหน่อยเนี่ยพามาอยู่ในครอบครัวมันบอกว่ามันรับไม่ได้ ทีนี้คนเราก็บอกว่าความเมตตาสงสารยอมคำจุนลูก แล้วมันจะใจร้ายไส้ระกำกูเล่เล่ มาเยอะต้องมาอุ้มมั่มแม่แก อ่านการทำให้รอดกันเร็วมาไม่เลยทุกวัน ซุ่มซ้ำซุ่มซ้ำพอแกตึงพันนั้นแหละ ไอ้นู่นไอ้นี่กูไม่ดีสักอย่างแกกูอ่านเลี้ยงมึงไม่ดีไร แล้วพาอีเปรตนี่มาอยู่ในครอบครัวลูกใครแกมึงพามาไว้อะ แล้วพอแม่มันทิ้งแล้วแม่มันบอกว่าคว้าลูกไว้กันแล้วกุยบีบคอทุ่มเสียเปลือเด็ก หุ่นปนีหุ่นกะรี่เรา ทำงานทำไม่ได้กวาดบ้านซักผ้าไม่ได้จ่ายไปใกล้ต้มปากซอยตอนต้มใบตาหนึ่งไข่ไม่หมด ป้าค่ะลูกไม่สบายค่ะ ถ้าลูกสบายลูกก็ทนได้แต่นี้มันไม่ไหวจริงๆไม่บายเอออ่ะอ่ะ กูตบคายครุ่นและเด็กเปรตเด้อ หลานคิดถึงแม่ หลานอยากจะไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาเวกไปตาไปตาไปเลยไป ป้าขา อย่าทุบตีดิหลานไม่สบายจริงๆกูตบไปคายรุ่น เจ้าพุทโธ กูก็กลัวเมียอย่างนี้แม่ม แล้วมันจะใจร้ายใจร้ายกันมันทำได้กับเด็กตัวตาวิทตั้งตบตั้งตีตั้งตุบ อ่า แล้วมึงไปตุบมันใส่นักหน้ามึงอย่าว่างอย่าว่างมึงกับกูตบไม่ตายห้องอยู่วัน ก็ลองแล้วมึงอย่าตบนะกูพัวไม่ใจลูกไม่โรแน่ดูดมกูลูกกูเป็นแหละ จะดูบาดแล้วมึงกูเล่เล่แค่กลัวลานควักแหละ ว่างนี้ยังเปไปอยู่นี่รำคาญขึ้นมาตารำคาญขึ้นมา ตั้งเด็กตั้งคนใหญ่ก็แล้ว ลุงขาลุงชรา พาหนูไปหาแม่ลูกคิดถึงแม่แล้วกูไม่ใจโรดีกว่าแม่มึงเป็นใครอยู่แก่น้อยอะโหล แม่พามาคว้างไว้กับลุงชราหรือแม่ไปไหนมันคว้างแล้วมันร้องไห้แล้วมันไปเนี่ยมันไม่มา กูไก่พาไปได้แต่ไม่รู้พาไปคว้างไว้แค่ไหนอ่า อย่าร้องลูกเอ้ยอย่าร้องอย่ารำ ต้องทำใจลูกทำใจไม่ได้ หนูไม่สบายป้ายังทุบตีเออทุบตีเลยฮะเออกวอง หนูคิดถึงแม่ไปเลยไปตักโคไปตายห้องได้ไปเลยไอ้แกนี่ก็เหมือนกันเอออันทำไม่รอดหมดสภาพแล้วไม่ต้องอยู่ แต่ตั้งแกปานนี้ไม่เดี๋ยวมันมากก็เร็วกูเล่เล่เออจริงกูไปไปไป เย็ดแม่มึงรบแต่พวกมึงแต่อย่าด่ากูตา เดี๋ยวนี้แม่ ไอ้พอรบกันตึงลูกบนกูเดี๋ยวมันมากูเดี๋ยวทำเต้ากีดแม่มึงเออ ฮะฮะบ้าเออกูรบพวกกูเรื่องไรก็มามาเกี่ยวข้อง ทุกที่เพลเนี่ยพอรบพวกลูกบนกู เดี๋ยวเหมือนมาพอพวกเออเอาจากที่อาจเหมือนมา แม่พอพวกเมาเหล้าเมาเหมือนมากูเหล้าไม่เคยกินนะอย่ามาเปรียบเทียบกับกูนะ มาเดี๋ยวไม่ดีสักอย่างพอกลางคืนเหลียวตามาโยงโยงโยง แล้วเบิร์ดลิขสิทธิ์กูกองติดร่างแล้วมึงอีเปรตเด้อ แหม อาจเครียดขิงป่าป้า เออคนใจเมื่อหลังคนพาเราไปยิกเลน กูยิกลงในรูที่รูใจกูดุม กูดุมไปโตกรูเอา กูพอบัวเอาที่กูแก่ตาย เป็นมาดุมไม่รู้มั้งเล่นอยู่รูน้อยกูเป็นวัดขัดบุกมั้งเนี่ย มากลายเป็นกันแล้ว หน่อยใจเกิดเป็นมา เดี๋ยวร้องเพลงให้ความสักเพลง จากใจมาดนตรีเล่นไม่ต้องเพราะมาร้องเล่นมาเมาเนี่ย